วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกๆท่าน ในช่วงวันสำคัญนะทุกๆปีที่ผ่านมานะเราทุกคน ก็คงจะไม่รู้สึกอึดอัดใจ นะเท่ากับปีนี้ แต่วันนี้ก็จะพูดเพื่อไม่ให้เกิดความอึดอัดใจ หลายคนรู้สึกว่าอึดอัดใจที่ไม่ได้ไปทำบุญที่วัด ก็ จะพูดเพื่อให้ไม่เกิดความอึดอัดใจ แล้วก็ให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็เกิดความชื่นใจ วันวิสาขบูชาเนี่ยถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญ มากๆถึงขนาดกับว่าชาวโลกเนี่ยยอมรับ แม้นประเทศที่เป็นยักษ์ใหญ่เป็นประเทศมหาอำนาจ นะก็ยอมรับว่าเป็นวันสำคัญระดับโลก นะเพราะมีบุคคลที่สำคัญระดับโลก ก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะวันนี้เรียกว่าเป็นวันพระพุทธเจ้าทีเดียว เป็นวันพระพุทธนะเพราะว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานในวันเพ็ญเดือนหก ห่างกันเป็นเวลาหลายปีแต่เป็นวันเพ็ญเดือนหกเหมือนกัน วันที่พระพุทธเจ้าประสูติก็วันเพ็ญเดือนหก ก่อนพุทธศักราชที่1เนี่ย80 ปี คือวันที่ประสูติ วันที่ตรัสรู้ก็เป็นวันเพ็ญเดือนหกเหมือนกัน ก่อนพุทธศักราชที่1เนี่ย45 ปี แล้วก็วันปรินิพพานก็เป็นวันเพ็ญเดือนหก หลังจากนั้นก็นับเริ่มต้นเป็นพุทธศักราชที่1นะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ห่างกันหลายปีแต่เป็นวันเพ็ญเดือนหกเหมือนกัน ดังนั้นในฐานะที่เราไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธหรือว่า หลายคนที่ยังไม่มีศาสนานะยังไม่รู้ว่าจะ นับถือศาสนาไหนดี นะก็ขอให้ได้ลองไตร่ตรองลองพิจารณา นะเราอาจจะไม่ได้สมาทานตนเป็นพุทธศาสนิกชน นะไม่ได้เป็นศาสนิกของศาสนาพุทธ แต่เรา มีความศรัทธาในศีลสมาธิปัญญา แล้วก็ลองน้อม นะน้อมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปปฏิบัติ นะเช่นว่าให้ อยู่ในไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา หรือทานศีลภาวนา นะจับหลักว่าเราจะมีหลักประพฤติปฏิบัติอย่างนี้เนี่ย นะก็อาจจะยังไม่พร้อมสมาทานเป็นพุทธศาสนิกชนก็ได้แต่ลองปฏิบัติของมันต้องลองกัน โดยเฉพาะวันนี้นะโยมถือว่าเป็นวัน วิสาขบูชา ในวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยเราได้อะไรบ้าง จากการตรัสรู้จากการประสูติจากการปรินิพพาน เราได้อะไรบ้างทั้ง3การ3เวลา หรือว่าจะได้เฉพาะแค่ ข้อหนึ่งข้อใด แต่ว่า ไม่เป็นการประพฤติผิดหรือค้านต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ถือว่า ใช้ได้ในระดับหนึ่งแล้ว อาจจะยังไม่รู้มากรู้มายอะไร นะก็ขอให้ลองพิจารณาตามนะว่า วันที่พระพุทธเจ้าประสูติ พระพุทธองค์ ทรงเปล่งอาสภิวาจา นะว่าการเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย การเกิดใหม่ครั้งต่อไปของเราไม่มี นะเรียกว่าอาสภิวาจาก็คือการได้เปล่งวาจาเป็นการยืนยัน นะเหมือนกับคนที่ยืนยันว่า นะข้าพเจ้า ได้ทำสิ่งนี้ เกือบเสร็จสิ้นสำเร็จแล้ว เหลืออีกเพียงแค่ เก็บงานชิ้นเดียว นั่นแสดงว่าถ้าหากว่างานชิ้นนั้นเนี่ยคือ 100% เขาก็จะต้องเก็บงานนั้นมา 99 อาจจะจุด99ด้วยซ้ำ เหลืออีกเพียงแค่ 1.1 เหลืออีกเพียงจุดหนึ่งเท่านั้น ก็จะสำเร็จ นะแต่ถ้าคนคนนั้นยังไม่มี 99.99 เลย แล้วจะบอกว่าเราจะต้องขอเพียงทำอีกแค่หนึ่งเท่านั้นงานเราจะสำเร็จ ก็ชื่อว่าไม่ใช่ อย่างพระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ประสูติก็ นะทรงเปล่งอาสภิวาจานะใครจะเชื่อไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้า ตรัสได้คือพูดได้ตั้งแต่วันแรกที่เกิดนะก็ถือว่า จับหลักเพียงแค่ว่าการเกิดครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้ายก็พอจะเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไร เสด็จเดินด้วยพระบาท เดินด้วยเท้าเนี่ย9 7 9เนี่ย อาตมาก็ชอบนึกถึงเลข979นะเลข9เลข7เลข9นะก็คือพระองค์ก้าวเท้าใน7 9นะก็ถือว่า เอาเป็นเลขมงคลนะพอนึกถึง979ก็อย่าไปนึกถึงหวยถึงเบอร์อะไรกัน นะให้นึกเพียงแค่ว่านะเราจะใช้หลักของการ979ก็คือ9ใน7วันเนี่ย9ไม่หยุด ทำอะไรก็ทำจริงๆจังๆจับให้มั่นคั้นให้ตาย นะโยมนะเอาจริงๆอย่างนี้ก็เรียกว่า979 7วันเนี่ย9กันยาวๆไป ดังนี้ต่อมาก็คือ เมื่อพระองค์ตรัสยืนยันเนี่ยแสดงว่าต้องมีต้นทุน นะก็ขอให้เราพยายามสร้างต้นทุนเนี่ยสมทบไปนะโยม ค่อยๆสร้างต้นทุน นะให้ต้นทุนของเรามี แล้วเดี๋ยววันหนึ่ง งานเราก็จะสำเร็จ นะก็จับหลักในวันประสูติตรงนี้ว่าพยายามเก็บต้นทุน พยายามเก็บ ให้ต้นทุนเรามีเข้าไว้ เหมือนกับฝากเงินในธนาคารวันหนึ่งจะเบิกก็ต้องเบิกได้แต่ถ้าไม่มีก็เบิกไม่ได้ นะพระพุทธเจ้าตรัสอาสภิวาจาวันนั้นวันประสูติเราก็จับหลักตรงนี้ว่าตื่นเช้ามาทุกเช้า ลองเปล่งวาจาซิว่าวันนี้ข้าพเจ้า จะทำงานที่ค้างอยู่ให้สำเร็จลุล่วง อย่างนี้ได้ไหม ก็ได้ นะเราก็ เปล่งวาจาให้มันเป็นลักษณะของปฏิญาณ นะวิชาปัญญาปฏิภาณปณิธานปฏิญาณประสบการณ์ ครูบาอาจารย์สอนไว้อย่างนี้ ก็ต้องเริ่มต้นด้วยวิชา นะวิชาปัญญาปฏิภาณปณิธานปฏิญาณประสบการณ์ นะให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ ไต่เต้าไปแต่มีปฏิญาณ วันนี้ว่าเราจะทำอะไรให้สำเร็จมันยังไม่สำเร็จมันยังไม่เสร็จสิ้น ตั้งปฏิญาณต่อตนเอง นะในตอนประสูติเนี่ยนะเราก็จับหลักตรงนี้ก็ได้ หรือว่าใครจะจับหลักอื่นแต่ให้เป็นหลักว่าพระพุทธเจ้าประสูติพระองค์มีข้อมูลเดิมมีบารมีเดิม มีหน่วยกิจเดิมพระองค์มา ปฏิญาณว่าจะทำให้ได้และจะทำให้สำเร็จภายในชาตินี้ต้องสำเร็จด้วย จิตใจมั่นคงแน่วแน่นะเรียกว่าเป็นการ ตั้งปฏิญาณด้วยการ มีสัพพะกำลังพร้อมแล้ว แต่ใครที่ยังมีอะไรไม่พร้อมเราก็ตั้งใจว่าวันนี้ข้าพเจ้าจะเก็บให้ได้อีกหนึ่งหน่วย จะเก็บให้ได้อีกสักหนึ่งก็ยังดีอย่างนี้ก็ได้ หรือว่า เราจะ ทำอะไร แล้วรู้สึกว่ามันแพ้อยู่เรื่อยตั้งใจว่าวันนี้ข้าพเจ้าจะไม่แพ้ใจตนเองอีกแล้ว ก็ได้ ประการที่สอง ในวันวิสาขบูชาก็ขอให้นึกถึงว่าวันที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา พระองค์ก็ ทรงตั้งสัจจะอธิษฐานอย่างที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน ว่าเราจะนั่งที่นี่ เราจะนั่งบนบัลลังก์นี้ที่โคนอัสถะโพพฤกษ์ริมฝั่งแม่น้ำเนี่ย นะแล้วจะไม่ลุกจากที่นี่เด็ดขาดตราบใดที่ยังไม่บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ลุกจากที่ประทับต่อให้เนื้อในกายจะเหือดแห้งไปหมด เหลือจนหนังหุ้มกระดูกก็ตามที นะก็ จะไม่ลุก ถ้าไม่บรรลุ ไม่สิ้นกิเลสกันตรงนี้ไม่เป็นพระพุทธเจ้าไม่ตรัสรู้เองโดยชอบตรงนี้ก็จะไม่ลุกขึ้น เป็นการตั้งอธิษฐานแบบชนิดที่ยอมตาย งั้นเราก็จับหลักตรงนี้ว่าเวลาจะทำอะไรเราก็ใช้หลักการอธิษฐานใจ อธิษฐานไม่ใช่การขอ ไม่ได้ขอแต่ว่า ตั้งความแน่วแน่ว่าเราจะทำให้สำเร็จ นะตั้งความแน่วแน่ว่าเราจะทำให้ได้ นะเพื่อที่จะให้บรรลุถึงซึ่งความสำเร็จนั้นให้ได้ ด้วยใจเด็ดเดี่ยวมั่นคง แล้วก็มีองค์ประกอบให้พร้อม นะถ้าหากว่า นะเราทำสิ่งใดแล้วใจมันท้อแท้ห่อเหี่ยว นะก็นึกถึงในส่วนนี้ตรัสรู้ นะก็อะไรอะไรที่มันยังเหนียวเหนียวแน่นแน่นก็ตัดออก อะไรที่มันยังใหญ่ๆโตๆมันทับเราอยู่ก็ตัดออก อะไรที่มันเป็น เมฆหมอก ทำมึนในชีวิต ก็ตัดออก ตัดซะแล้วก็อาจจะได้รู้ได้เห็นอะไรบางอย่าง ถ้าตัดสายอะไรบางอย่างทิ้งไปซะมันก็อาจจะเปิดม่านนั้นออกมองเห็นหลังม่านได้ตัดซะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะต้องรู้ว่าหลังม่านนี้มีอะไร พระพุทธเจ้าก็ตัดอกตัดใจตัดด้วยการ ทำด้วยกรรมวิธีสู่การตรัสรู้ นะก็ตัดกิเลสทั้งปวงแล้วก็รู้ว่าอ๋อความสิ้นกิเลส มันไม่มีทุกข์ใดๆมาเบียดเบียนได้ไม่มีเหตุใดๆจะสร้างทุกข์ได้อีกแล้วสิ้นกิเลสแล้ว นะเราก็ใช้หลักการนี้ ด้วยการตั้งสัจจะให้มั่นคง นะก็ตั้งสัจจะ อะไรที่ยังใจอ่อนแอโลเลก็พยายามตั้งสัจจะใน ให้เหมือนกับพระพุทธเจ้าอาจจะได้เพียงแค่เศษเสี้ยวพระพุทธเจ้า แต่เราก็ทำ ค่อยๆสะสม แรงตรงนี้ ประการที่สามคือวันที่ พระพุทธองค์ทรงปรินิพพาน ก่อนปรินิพพานท่านทั้งหลายก็คงจะทราบแล้ว ว่าการที่พระพุทธเจ้าก่อนที่จะ อวสานก่อนที่จะจบ ในชีวิตของพระพุทธองค์ พระองค์ก็ไม่ได้ไปแบบ ไม่ได้ทิ้งหลักอะไรไว้พระองค์ทิ้งหลักไว้ก่อนปรินิพพานในปัจฉิมโอวาท นะว่าสังขารทั้งหลายก็คือทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้แหละไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของมีวิญญาณหรือไม่มีวิญญาณ ทุกอย่างนี้นะก็เป็นธรรมดาสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังตนให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ไม่ประมาทก็คือมีสตินั่นเอง นะมีสติ ว่า นะเราจะ เกี่ยวข้องกับทุกอย่างอย่างเข้าใจ ไม่เกี่ยวข้องอย่างไว้ใจจนเกินไป ไม่เกี่ยวข้องอย่างชนิดที่ว่าหนึ่งไม่ไว้ใจจนเกินไปสอง นะไม่รู้สึกกลัวจนเกินไป นะไม่กลัวเกินไปไม่ไว้ใจเกินไป แต่ให้เกี่ยวข้องแบบเข้าใจว่าสิ่งนั้นมันมีความเป็นธรรมดา นะไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนเป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา นะอย่างนี้นะโยม นะก็จะทำให้เกิดความเข้าใจ นะว่าทุกอย่างมันเป็นธรรมดามันมีมามีไปมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดาของเขาอย่างนั้น พระองค์ก็ตรัสเป็นหลักไว้ว่าให้มีสตินะ มีสติคือไม่ประมาทนะเกี่ยวข้องกับอะไรด้วยความเข้าใจแล้วก็อย่าเอาใจไปขึ้นขึ้นลงลง อาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยยะโลเกอภิชาโทมนัสสังมีความเพียรมีสติมีสัมปชัญญะเพื่อฝึกให้เกิดความละความพอใจและความไม่พอใจในโลกนี้ออกเสียได้ นะก็ต้องใช้ความเพียรสติสัมปชัญญะ เพื่อละความพอใจไม่พอใจเนี่ยที่เป็นทุกข์อยู่ก็เพราะมันมีทั้งความพอใจบ้างอิทธารมณ์อนิถารมณ์ความไม่พอใจบ้าง นะให้ใจมันไม่บ้าบ้าบอบอขึ้นขึ้นลงลง นะมีความไม่ประมาท ในปัจฉิมโอวาทก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานพระองค์ก็ตรัสสรุปขีดเส้นใต้ ฉะนั้นวันนี้นะก็เป็นวันวิสาขบูชานะโยมปีนี้ 2563 โควิด -19 โควิด -19 ไวรัสโคโรนาไวรัสอู่ฮั่นนะก็แล้วแต่จะเรียกกันไป ก็กำลังเบียดเบียนไม่ได้เบียดเบียนเขาก็ทำหน้าที่มันเป็นเหตุปัจจัยของเขา เราก็สร้างเหตุปัจจัยเพื่อให้เขา ไปจากเราให้เร็ว ที่สุด ก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติให้ได้ นะก็คงจะวันนี้ให้กำลังใจ แล้วก็ เป็นวันวิสาขบูชา อย่างที่ งดการทำบุญในทุกๆวัดหรือแล้วแต่ว่าบางวัดจะงดไม่งดก็ดูตามความเหมาะสมช่วงกลางคืน นะเวียนเทียน นะเราก็เวียนในใจก็ได้น้อมใจตั้งใจให้มีสติ นะในการบูชา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าไม่มีพระพุทธองค์ก็ไม่รู้ว่าเราจะไปขึ้นเขาลงห้วยตกหลุมตกร่องกันตกนรกขึ้นสวรรค์กันอีกนานแค่ไหนเพราะไม่รู้หลักเลย แต่นี่โชคดีที่ได้เกิดมาพบพุทธศาสนา เป็นบุญแล้ว ก็ขอเป็นกำลังใจให้ญาติโยมทุกๆท่านในวันนี้ นะท้ายที่สุดนี้ก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาอภิบาลคุ้มครองท่านสาธุชนทั้งหลาย ให้มีความเจริญในธรรม เข้าใจธรรมเบิกบานในธรรม รู้แจ้งในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความสุขมีความเจริญในร่มโพร่มไทรของพุทธศาสนาโดยทั่วทั่วกันทุกท่าน ขออนุโมทนาบุญวันวิสาขบูชา เจริญพร